ขูดหินปูนเสียวฟันมากไหมคะ อันนี้นะว่ามันแล้วแต่คนนะ อืม ส่วนตัวนัทนะ เวลาขูดหินปูนอะนัทก็รู้สึกว่าเสียวมาก เพราะว่านัทเป็นคนเสียวฟันง่าย ปกติตัวนัทเองอะก็คือจะขูดบ่อยๆเอา เพราะว่ายิ่งเราขูดเป็นประจำนะคะ ทุก หก เดือนแบบเนี้ยหินปูนเราก็จะไม่เยอะ เวลาลากเครื่องมือที่มันสั่นๆมีน้ำเนี่ย มันก็จะเสียวแป๊บเดียว แต่ถ้าเกิดใครทิ้งไว้เยอะๆอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบอาจจะกลัวไม่กล้าไปหาแล้วแบบหินปูนมันขึ้นเป็นแผงๆแบบเนี้ย เวลาทำอ่ะก็จะค่อนข้างทรมานนะ เพราะว่าใช้เครื่องมือในการจี้เนี่ยค่อนข้างนาน ทิ้งหินปูนไว้นานๆอะมันก็จะยิ่งแข็งค่ะ เวลาทำก็ต้องเพิ่มความแรงของเครื่องในการสั่น ถ้าเครื่องยิ่งเพิ่มความแรงก็จะยิ่งเสียวมากอะเกิดใครไม่อยากทรมานมากในการขูดหินปูนแบบนัทอะก็แนะนำไปทุก หก เดือนหรืออย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะคะ หินปูนมันจะได้ไม่ก่อเป็นก้อนหนาๆแข็งๆเอาออกยากต้องใช้แรงเครื่องเยอะ ฟันก็จะไม่ได้เสียวมาก ช่วงนี้ปลายปีแล้วด้วยขูดหินปูนเบิกประกันสังคมได้นะคะ อย่าลืมไปเบิกกันนะ และถ้าใครหาคลินิกที่เบิกประกันสังคม เก้าร้อย บาทต่อปีโดยไม่ต้องสำรองจ่ายก็สามารถมาที่คลินิกนัทได้ทั้งสองสาขาเลยนะคะ สาขากรุงเทพนนท์เนี่ยอยู่ติด mrt แยกติวานนท์ทางออกสามส่วนสาขาขอนแก่นจะอยู่ปากซอยรแปดค่ะ แนะนำทำนัดกับน้องแอดมินก่อนนะ จะแปะช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคอมเมนต์นะ